ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมคัมภีร์เปิด ฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน
โล ขอโอกาส
ให้ไถ่ถอนภาพ
ขอโอกาส <coughs> อัน ขออนุญาตเบรกคุณแม่ ใส่คำสร้อยนิดหนึ่ง <coughs> ตรัสว่าได้ไหม ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอนใส่คำว่าว่าลงไป อาตมาเกิดเหตุแล้วสำหรับวลีนี้เด้อ ว่าใหม่สิว่าใหม่สิ พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอนถ้าไม่มีคำว่าว่านะปราชญ์ผู้รู้ท่านติ่ง เพราะว่าประโยคมันไม่เว้นวรรค ถ้าฟังตามคนที่เข้าใจ เราก็เข้าใจตามนั้นว่าพระพุทธเจ้าตรัสทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่แน่นอน แต่ผู้ไม่รู้ที่ไม่วิเคราะห์นะเขาว่าพระพุทธเจ้าพูดไม่จริง เนาะใส่คำว่าว่าไปนี่เกิดขึ้นกับอาตมาแล้วเพราะฉะนั้นขอแก้เนาะขอแก้ว่าใหม่แต่ต้นสิ ใส่คำว่าว่าเข้าไป
พุทธองค์ตรัสว่า
เอาใหม่แต่แรกเลยเริ่มใหม่แต่ต้น ว่าเป็นอย่างอาตมาได้อำนาจแล้ว ในบัลลังก์ทองแล้ว <laughs> เนาะเจริญพรว่าใหม่แต่ต้น
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง พันปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรายังโง่เขลา หากว่าเรายังมีศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสง พันปีคำเปิดตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่งให้ แสงธรรมอยู่คู่โลกา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอ่อ สมัยนิยมเพิ่นให้วัก ศีลสองช่วง เรียนรู้ใหม่อีกเนาะ ปาณาติปาตาเพิ่นวักว่าซั่น เวรมณี วักว่าซั่นเด้อจังค่อยสิกขาปะทังสมาธิยามิเรียนรู้ใหม่อีกเนาะ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
กามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามีรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สิเรนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะ นิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ถวายสังฆทานค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงได้โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และประโยชน์อย่างยิ่ง คือมรรคผล และพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ญาติพี่น้องทุกคนด้วย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ไปให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทุกคน ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ตลอดสิ้นกาลนานเดิน
สาธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชาคุณพระพุทธ องค์ใดตรัสรู้ธรรม นั่งอยู่สักก่อนมาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชาคุณพระธร
เดี๋ยวถือไว้ถือไว้กันเดี๋ยวไว้
รม องค์ได้นำความเพ็ญ
นั่งลง นั่งลง ฮอด
เพ
ฮอดบีอล
ยร
ฮอดบอลน้อมถวายจักสีบอกให้ถวาย
มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนลอน ปวงข้า ปลานมก่อน ถวายพรทุกองค์เถิน ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี
สาธุสาธุ
จงปราณีปวงข้าเถิน ข้าขอ อาราธนา ยังเทพา ทั้งหลายนั้น องค์ได้เฝ้า ได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งภูผา และห้อมห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเท้าและเทือนธรรม ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลา และขอบเขต ในนิเวศและสาถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดา พระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จ เข้ามา ฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้า ทั้งหลายเดิน พระมาจะโลกา ทิปติ สัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติทาสันตา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปีมังประจัง ขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ